สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ มื้อนี้บ่าวยุทธนานะครับ มาเลาะเบิ่งเห็ดครับ มาพ้อเห็ดระโงกครับพี่น้อง นี่ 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 พ้อแล้วครับ ดอกแรกแหกหมานครับ มากับบ่าวบอยครับ พุ้นบ่าวบอยอยู่ทางพุ้นครับ
ครับ พี่น้องผม
นี่เนี่ยครับ ว้าย
บอกพี่น้องเนี่ยว่า ข่อยได้มาแล้วสามดอก
บ่าวบอยได้มาสามดอกก็พากันมาเลาะเบิ่งอีกครับนี่ เนี่ย เห็ดระโงกครับ เห็ดระโงกครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันอีกครับผม มาหาเห็ด บ่าวบอยเห็นเห็ดหยังเนาะน่ะ
เห็ดเผิ้งเขาพี่น้องครับ
ฮะ ใส่ โอ้ เห็ดเผิ้งเขา
เหยียบดิ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เมื่อกี้ พี่
เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง
หลายนึงพี่น้องผม
บาดใหญ่บ่บอย
ฮะ
บาดใหญ่บ่
บ่ บ่ จะเบิ่งมือข่อยที น้ำมันห้าขูดข่อย บุ้ย อ้าย บุ้ย ข่อยงัดอันนี้ขึ้นละ
นี่พี่น้องครับ
มันกำลังออก บุ้ย เห็ดเผิ้งเขาพี่น้องผม
เผิ้งเขาพี่น้องครับ
มันกำลังออกบักหลายหนึ่ง อ้าย มึงที่ทั้งนี้บักหลายหนึ่ง นี่
นี่ครับ
ที่คอยเจียงแล้วมันทับดิ นี่ เมื่อกี้
นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาครับ
นะครับผม เบิ่ง เบิ่งครับผมพี่น้อง กำลังออกแบบดอก มีแต่ดอกงามๆครับ
เก็บ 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 เอาไปเก็บ เห็ดเผิ้งเขาครับ
พุ่นน่ะ โอ้ ดอกแบบงามเลยครับผม อ่ะ พุ่นน่ะ ทั้งพุ่น นี่ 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 เรานี่บ่เอาดอกเนาะ อ้ายนะ
เอาโลด
ฮะ
เอาโลด
เอาโลดครับผม
นี่ครับ
หน่อยปวดเลย นี่ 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 มันอยู่ใต้ใบไม้อ้าย อ่ะ ขวด ขวดเอา
นี่ครับ ดอกนึงครับ โอ้ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาครับ
อยู่ใต้ใบไม้ อ่ะ นี่หม่องนี้ หม่องนี้กำลังออก
งานได้เห็ดระโงกดอกหนึ่งครับ
อ้าย มื้อนี้มันกำลังออกละ น่ะ อ้ายจะเบิ่งอันนี้มัน เอ้ย เลยดอกน้อยๆมันน่ะ
มาไว้เอาอยู่ฝั่งคุณครับ
นี่ นี่มันออกอยู่นี่อ้าย นี่มันออกอยู่ซื่อครับผม นี่ดอกมัน
ย่างหาเห็ดระโงกมาพ้อเห็ดเผิ้งเขาครับพี่น้อง อ่ะ เก็บผสมกันไป
เออ นี่มันออกอยู่จ้า ตอนมันออก มันออก
นี่ครับ เห็ดเผิ้งสาดครับ
ดอกน้อยๆ งามๆ พี่น้อง อู้ นี่เด้ อ้าย อู้ เกือบเหยียบ
เห็ดเลย
ตีนข่อยเกือบเหยียบแล้ว เบิ่ง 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 เบิ่ง
เห็ดเผิ้งสาดครับ
โอ้ เกือบเหยียบเลย โอ้ นี่
สามดอก นี่พี่น้อง
ดอกงามๆ เลยพี่น้องครับ โอ้ ดอกตันๆ งามๆ พี่น้องครับ
โอ้ย เหงื่อข่อยไหลใส่แสบแบบสุดๆ ไป
มันเป็น บ่เป็นคลองดอก มันอันเป็นฮอยขีด คือยังไม้ขีด แต่มันบ่ได้อันนี้ มันบ่ได้เลิกเครื่องข่อยเด้
หนามเสียบหน้า
นี่มันบ่ได้เป็นแบบนี้
เออ เป็นใส่กับบ่ว่านี่มันเป็นอยู่หน้านี่แหม หนามเสียบหน้า ตำหนามครับพี่น้อง กิน ฝ่าวฟังนำเห็ดเผิ้งเขาหลาย
คนยาก
เห็ดเผิ้งสาดดอกนึงครับ งามเนี่ย นี่
อุ้ย อ้าย เห็ดเผิ้งเขา อันนี้แฮงงามอ้าย
เห็ดเผิ้งสาดหากิน
เออ อันที่เฮาได้เมื่อกี้คือจั่งเห็ดเผิ้งไข่อะ อันนี้มันเป็นเห็ดเผิ้งเขา เห็นบ่ หามาก็สิบ่ได้แกงข้าวถั่วอยู่บ่
เก็บเห็ดครับ เก็บเห็ด
อุ้ย
เก็บเห็ดครับ บ่าวบอยครับ มื้อนี้ เก็บเห็ดแล้วก็สิไปหลกกล้าต่อครับพี่น้อง
เก็บเห็ดแล้วก็สิไปหลกกล้าต่อนะครับ
โอ้ นี่คือเผิ้งสาดดอกหนึ่ง นี่ นี่ เห็ดเผิ้งสาด
ดอกก็มีกระแกง โอ้ ดอกงามเลย ดอกแบบงามพอดีเลย หาเบิ่งดีๆ นี่ดิ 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 นี่ นี่ สองดอก สองดอก
นี่คือเกิด
สองดอกครับผม ดอกซ้ำนี่ครับ พอดีหวานเลย หวานจุ้ยๆ
ฟังบุญบ่ได้เบิ่งซะนะ
จะบ่เลาะเบิ่งดีๆ เกิดมันกำลังเกิด ไปเลย
เฮ็ดนำกันครับพี่น้อง
จะได้อยู่ใส่สันมา
นี่จะหนาเจ้าเนี่ย พี่น้องครับ เห็ดเผิ้งสาดครับพี่น้อง ออกงาม แล้วก็ออก ออกอยู่เบิดนั่นแหละ ลองหาก่อนพี่น้องครับ บ่าวบอยเห็นอีกแล้วครับ โอ้ มันคือออกอยู่ในแท้
พุ่นพี่น้อง
เบิ่งไหมครับพี่น้อง โอ้
ดอกแบบงามเลยครับ นี่ครับ
ดอกงามเลยครับ มาหาในฟ้าวน้ำเบ็ดไร ไม้ขูดหนา โอ้ย เสียโสมเลย ต้นกอยป่าที่ผ่านมามันเป็นเห็ดเผิ้งสาดเดี๋ยวเราบ่ได้หา
เป็นป่าทางในนี่ก็แม่นเด้
นี่ครับ ดอกนึงครับพี่น้อง โอ้ สองดอกครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ มาเห็ดละหาเห็ดละโงก เห็ดละโงกดอกเดียวพี่น้อง นอกนั้นเห็ดเผิ้งสาดกับเห็ดเผิ้งขาวครับ งามๆ พี่น้องนะ ดอกตุมุติมิเลยครับ สอง เบิ่งทางบ่าวบอยก่อน ใส่ เห็นแล้วบ่ บ่าวบอย เห็นอยู่ฮะ ใส่ละ
นี่ ใส่ไปครับ นี่ นี่ แดงๆ
โอ้ย ตาบ่ดี เฒ่ามาตาบ่ดี นี่ครับ ดีอยู่นี่ ดอกงามอยู่เด้พี่น้องครับ นั่นไง หนาอึ้งตึงเลย กำลังจุ่มๆ เลยพี่น้อง
จุ่มๆ งามเลยล่ะครับ นี่พอดีแซ่บเลย
ครับ นี่ครับ ดอกไงนะครับ โอ้ ดอกงามเลยพี่น้อง โอ้ แสบแผลเด้มาเนี่ย นี่ ดอกงามอยู่ครับ นี่ ดอกสวยๆ เลยครับ <laughs> เห็ดระโงกกำพร้าดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้
แม่น
แม่นอยู่ดอก แม่น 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 ขามันโต
เอาแต่ดอกมันดีกว่า
นี่บ่ต้องช่วงเห็ดอะไร
เออ บ่เอาดอก นี่ครับ ดอกหนึ่ง กำลังฟูครับพี่น้อง นี่ครับ
ดอกละค่ำไปเลยครับพี่น้อง
กำลังฟูครับ
อุ้ย อ้าย คือเห็ดเผิ้งเขาแท้ เหลืองๆ น่ะ
พอได้อยู่ เบิ่งพี่น้อง <laughs> ว่าเป็นเห็ดระโงกครับ <laughs> เบิ่ง เห็ดตาเบียครับ นี่ แต่ว่างามๆ พี่น้อง เป็นไง เขาก็บ่เอาเด้อพี่น้อง กินบ่ได้ การเก็บเห็ดก็ระมัดระวังนะพี่น้อง บางทีมันก็มีเห็ด อัน ตายเบื่อนำ เห็ดผีเบื่อ บ้านผมเอิ้นเห็ดผีเบื่อ อันนี้จั่งบ่แม่นผีเบื่อครับนี่ คนกินได้ครับ
ป๊าด พุ่นน่ะ เห็นบ่ขนาดเจ้า เจ้าบ่เห็นบ่
เห็นอยู่ พุ่น พุ่น มันลามขึ้นไปพุ่น
โอ้ย แบบตาย
นี่พี่น้องครับ เห็ดผึ้งสาดครับ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง เนี่ยมึงอีกก้อนพี่น้องครับ โอ้ย แสบแผลก็แสบครับ มึงเนี่ย งามๆ ครับพี่น้องครับ สีสันสวยงามเลย
โอ้ย สีอาตั้งที่นี่อ้าย
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย กำลังเกิดไปหลายเลยครับ
นี่อ้ายดอกหนึ่ง
บ่าวบอยอยู่ฝั่งนู้นครับ มีดอกนึงครับ
โอ้ ได้แกงพี่น้อง ได้แกง ได้ถ้วยหนึ่งอยู่ดอกครับพี่น้องครับ
นี่
แกงแรงอยู่ดอกครับผม ไปนี่ก็สิไปลกกาพี่น้อง นี่อ้ายดอกนึงอ้าย โอ้ย สวยเลย โอ้ พี่ สองสามดอก สี่ดอก
ดอกนี้เอา มันเอาดอกมันหน่อยโพด
สองสามสี่ดอกครับผม
เอาสิเขามาเบิ่งอีก บ่าวบอยเห็นอยู่ทาง
สี่ดอก ห้าดอกครับผม ห้าดอก ห้าดอกครับ
โอ้
นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกแรก ดอกแรก ดอกแรก
พี่น้องครับ
พี่น้อง อีกสามดอกนึงพี่น้องผม
พุ่นข้างหน้าพุ่นหกดอก เจ็ดดอกพุ่น ติดอยู่พุ่น อู้ พี่น้องครับ
สี่ดอก ห้าดอก
นี่ นี่ครับ นี่
พี่ พี่น้องผม พี่ พี่น้องครับ ครับ พี่ เห็นไหมผม
บ่าวบอยกำลังเอาอยู่พุ่นครับ
นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
พุ้นดอกหนึ่ง ติดต้นไม้เพิ่น ดอกใหญ่มันอีกข้างหลังอ่ะ นี่ ดอกใหญ่มัน
โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สองดอก สามดอกอ้าย โอ้ ดอกงาม
โอ้ย ดอกกันปิดอยู่บ่เห็น
ไป
นั่น
โอ้ นี่ บ่เห็นครับเมื่อกี้
พี่น้อง
นี่พี่น้อง
เห็นไหม ดอกงามๆ เลย สู้ได้บ่าวบอย
ครับ
เออ
ครับผม
ดอกงามๆ เลย งามพี่น้อง บุ้ย
ว่าสิบ่ได้
เห็ดเผิง เห็ดเผิงซาดีๆ ดอกหนึ่ง
นี่ครับผม ผมคนนี้พี่น้อง
เอาโลด
เอาข้าค่ำก็เอาตัว
ข้านคุกเข้าแล้วบัดนี้ เอาไว้ พากันมาหาเห็ดระโงกพี่น้อง แต่ว่ามาพ้อเห็ดเผิงซาด แกงแซ่บดีพี่น้องครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เนี่ย เอ้ย สวยๆ งามๆ เลยครับ
สองดอก เกิดอยู่ในป่าอยู่นี่ล่ะ
นี่พี่น้อง ดอกบักงามหนึ่งดอกนี่ครับ นี่นะ มืดๆ แน่เด้อพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนครับ คนเขาเจ้าก็เคลียร์อยู่เด้ บ่าวบอยเห็นเห็ดระโงกครับพี่น้อง เดี๋ยวเขามาหากัน
เห็ดเผิงซาดตัวนี้ เอ้ย เห็ดเผิงนกยูง เอาเห็ดเผิงนกยูง
ใช่
นี่เอาเห็ดระโงกก่อน
ใส่เห็ดระโงก อู้ ดอกงามเลยพี่น้อง
ส่วนตาคนมาจักพี่น้อง เขาคนหมุนมานี่ครับ
อุ้ย พุ้นดอกหนึ่งพุ้น
เห็ดระโงกบ่ ผมบ่ทันได้เบิ่งทางนั้น แต่ว่าข้อยเหลียวไปนี่ ข้อยเห็น
พี่น้องครับ
อ้าย ข้อยเหลียวไปนี่ ข้อยเห็นเห็ดอัน
เผิงนกยูง ใช่
นี่ นี่ นี่
นี่แหละมันเคยเกิดอยู่
เอาไปโลด ไปโลด หลัง
ได้แล้วครับ ได้แล้ว
พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
นี่ นะครับ บอกให้พ่อ
พุ่น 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 บักงามเลย
โอ้ ใส่ ใส่ ใส่พี่น้อง
โอ้ สวยงาม
โอ้ มันเขาก็เกิดไว้นะปอยนี่
โอ้ นั่นเขาก็เกิด เอาไปเอาดอกเนาะ นี่เอา
เอาอยู่ เอา
เอาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
นี่เห็ดระโงกพี่น้องครับ เห็ดระโงกกระโซกโลกเสกเลก
อุ้ย ไข่เห็ดระโงก ไข่เห็ดระโงก
ฮะ
ไข่เห็ดระโงก ไข่เห็ดระโงก
ว้าย มาแล้วพี่น้องครับ มาแล้ว
เห็ดเผิงนกยูงพี่น้องนี่นะครับ เห็ดเผิงนกยูงกับเห็ดเผิงซาดที่แตกต่างกันพี่น้อง
อันนี้เห็ดเผิงนกยูงนะครับ โอ้ย
เบิ่ง อันนั้นเอาไว้ ดอกนั้นบ่เอาดอก นี่ครับ ระหว่างเห็ดเผิ้งนกยูงกับเห็ด โอ้โห เราเพิ่งกำลังออกแล้ว เด็ดขาไว้ก่อนพี่น้อง นี่ เห็ดเผิ้งสาดสิเป็นแบบมีเยื่อห่อหุ้มจังซี่พี่น้องครับ นี่ครับ เห็ดเผิ้งสาด เห็ดเผิ้งนกยูงมันสิบ่มีเจื้อครับ ขากะแตกต่างกัน
ดอกงามเลยพี่น้อง นี่ดอกนึงครับ
ดอกนึงงาม เกือบบ่หมุนเข้ามานี่นะ มันเคยออกอยู่มัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องตามมาเบิ่งไข่เห็ดระโงกครับอันนี้
เดี๋ยวไปก่อนครับ
ตามมาเบิ่งไข่เห็ดระโงกพี่น้องผม ต้องนั่งเบิ่งครับ ทุกคนบ่เห็นพี่น้อง
บ่าวบอยว่าเห็นไข่เห็ดระโงก โอ้ มาอยู่ไกลมาเห็นอยู่บ่าวบอย
โอ้ย ไอ้เห็ดเผิ้งนกยูงเหรอ ไอ้เหรอ โอ้ สองดอกสามดอก ไอ้เห็ดเผิ้งนกยูงอยู่ดากเจ้าอะ ไอ้เห็ดเผิ้งนกยูงอยู่ดากเจ้าสองสามดอกเลย อย่างงามเลย
บ่าวบอย
พุ่นน่ะ
โอ้ มันกำลังออกพี่น้อง
เห็ดเผิ้งนกยูงครับ ของแซ่บครับพี่น้องผม
โอ้ย สวยๆ เลยครับ
พี่ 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 พี่น้องพี่ นี่ดอกนึงบ่ เอาดอกนึง ดอก พี่ครับ เอาดอกนี้พี่น้อง ดอกนี้เอาอยู่ครับ แต่ว่าดอกนี้บ่เอาดอกเนาะ เขาเอาไว้
พี่น้องครับ
นั่น เห็ดเผิ้งนกยูงครับ งามเลยพี่น้อง
หาอีกครับพี่น้องครับ อ่ะ กระต่ายเว้ย พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ ไข่เห็ดระโงก
หกหลายเกือบบ่พ้อพี่น้องครับ เอารูปแม่น ถ่ายรูปดีๆ นะ เดี๋ยวๆ หกหลายเกือบบ่พ้อไข่มัน
เบิ่งพี่น้องครับ
นี่
ไข่เห็ดระโงกโลกๆ ลีกๆ
อุ้ย หนอน
นี่ครับ หนอนกินแปลว่ามันกินได้
พุ่นนะครับ พุ่นน่ะหนอนเต็มเลยพี่น้อง หนอนเห็ด หนอนเห็ด
ครับ ครับ รุ่นอีก พวกหาเด้อพี่น้อง นี่มันก่อโจทย์มันหก เห็ดเผิ้งขม เดี๋ยวเคลียร์มันอีกก่อนครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เห็ดเผิ้งนกยูงครับพี่น้องครับ เห็ดเผิ้งนกยูงครับ โอ้ ได้แกงอยู่เด้ครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งที่พี่น้องครับ ดอกสวยๆ งามๆ เลยครับ ดอกแบบงามครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันอีกครับพี่น้องครับ ปาดพี่น้อง อุ้ย เห็ดระโงกดอกนี้ใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ อุ้ย เบิ่งเลยพี่น้องครับ นี่นะ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องครับ สองไข่ปอย สองไข่บักใหญ่หนึ่งพี่ โอ้ เห็ดระโงกครับ พี่น้องนะ <laughs> ส้นเคียครับพี่น้องครับ หักซ้ำดอกนี่ใหญ่นี่ ตก นี่พี่น้องครับ พี่น้อง นี่
ไข่เห็ดระโงก อุ้ย งามแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ย อย่ามันหัก
นี่ น้องบ่าวบอยกำลังเอาไข่เห็ดระโงกครับ
นี่ ได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้แล้ว มีดก็บ่มีดอกพี่น้อง ใช้หมากเสียม
นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหากันอีกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งครับ จะข้าวก่อนครับ ครับ มื้อนี้ก็พอได้แกงครับพี่น้องครับ บ่าวบอยขี่รถออกไปข้างหน้าแล้วครับ นี่ครับ เห็ดเผิ้งนกยูง เห็ดระโงก เห็ดเผิ้งสาดครับ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวสิกลับแล้วครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฮอยดินถิ่นอีสาน พร้อมบ่าวบอยกรชัย channel เด้อครับ มื้อหน้าจั่งพ้อกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปหลกกล้าก่อนครับ มันสิค่ำ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุผู้สุคน สุขภาพแข็งแรงนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ